สวัสดีครับ ขี้คุยเอง จากเหตุระทึกเด็ก 14 กราดยิงที่ห้างพารากอนทำให้มีผู้เสียชีวิต และมีผู้ได้รับบาดเจ็บ หนึ่งในผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ คือแฟนคลับของนักร้องหนุ่มนนท์ธนนท์ซึ่งในวันที่เกิดเหตุ มีการแจ้งประกาศตามหาคนหาย ซึ่งเป็นน้องหนุงหนิง ผู้ที่อยู่ในห้างสยามพารากอน จากนั้นก็มีการแจ้งข่าวว่าพบน้องหนุงหนิงแล้ว น้องถูกยิงที่ศีรษะ และอยู่ที่โรงพยาบาลเรียบร้อย ล่าสุดครับมีการอัปเดตอาการน้องหนุงหนิงออกมา จากกลุ่มแฟนคลับด้วยกันเป็นข้อความระบุว่า อัปเดตอาการพี่หนุ่งหนิงค่ะ เนื่องจากกระสุนโดนจุดสำคัญที่สมองสองนัด และที่ชายโครงอีกสองนัด ตอนนี้อาการโคม่านะคะ ใส่เครื่องช่วยหายใจ และไม่ตอบสนองต่อการกระตุ้นนะคะ หมอจึงไม่สามารถทำการผ่ากระสุนออกได้ ตอนนี้ทำได้แค่รอค่ะ #พารากอน #กราดยิงพารากอน ในขณะที่นักร้องหนุ่มนนทนนท์พอทราบข่าวก็รีบส่งกำลังใจให้ทันทีทั้งรีทวิตและโพสต์อีโมจิหัวใจสีขาว จากนั้นทีมข่าวทางช่อง 8 ได้สอบถามไปยังพี่ชายของคุณหนุงหนิง ผู้ได้รับบาดเจ็บ พี่ชายเผยว่า น้องตนทำงานแถวนั้น และไปทานอาหาร เสร็จก็ไปเข้าห้องน้ำจังหวะออกมาจากห้องน้ำเจอผู้ก่อเหตุครับ จึงถูกยิงสี่นัด กระสุนเข้าศีรษะสองนัด เข้าลำตัวสองนัด นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้น้องหนุ่งหนิง กลายเป็นผู้โชคร้ายในเหตุกราดยิงที่ห้างดังพารากอน ขี้คุยเองขอส่งกำลังใจให้น้องหนุ่งหนิง และครอบครัว ให้น้องหนุ่งหนิง อาการดีขึ้นในเร็ววันนะครับ